สบายดีทุกคน ทักทายสบายดีนะตอนเลิกงานนะ ตอนนี้ก็ได้เลิกงานนะทุกคน อยู่บางใหญ่อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ อากาศเย็นๆเลย เมื่อวานนี่ฝนตกมื้อนี้ อากาศเย็นเลยมื้อนี้ก็ครึมๆอยู่ เป็นไดทางลาวเฮานี่คือสิเย็นอยู่ คือสิหนาวอยู่เนาะ ใกล้จะถึงห้องแล้วนี่ เลิกมาสักพักหนึ่งละ มื้อนี้ก็ขายดีอยู่พักมื้อนี้ก็ดี คนหลายนะวันเสาร์ ลมแห้งเลยทุกคน อยู่บ้านคือสิลมแห้งกว่านี้อยู่บ้าน ซื้อข้าวก่อนทุกคน ก่อนจะขึ้นห้องซื้อข้าวขึ้นไปไว้ก่อน ขึ้นไปห้องขี้คร้านลงมา บางมื้อก็หมดนะข้าว คนมาท่าซื้อข้าว